สวัสดีค่ะพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะสวนบอนสีเล็กๆอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ คัดมาแต่ต้นใหญ่ๆ วันนี้ให้ราคาพิเศษ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ถูกกว่าทุกคลิปแน่นอนนะคะ มาก่อนแบ่งปันไม้นะคะ น้องขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ของทางสวนนะคะ นิดนึงเนาะพี่ๆ อันนี้เป็นดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้นะคะ น้องมีจำหน่ายให้แล้วนะคะ แพ็คละห้ากิโลนะคะ หนึ่งเซตห้ากิโลนะคะ โดยประมาณนะคะ พี่ๆหนึ่งเซตห้ากิโลโดยประมาณ ซีลถุงแพ็คให้อย่างดีนะคะ อันนี้เครื่องซีลมาแล้วรอบรอบก่อนที่ลูกค้าได้ไปเครื่องซีลยังมาไม่ถึงนะคะ เครื่องซีลมาเมื่อวานนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้องซีลถุงให้อย่างดีเลยนะคะ ปิดปากถุงให้เรียบร้อยเลยนะ อันนี้แพ็คส่งให้นะคะ เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้ากิโลนะคะ โดยประมาณนะหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับลูกค้าที่โอนเงินนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จ่ายแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะพี่ๆนะ มันจะมีหน้าดินปนไปด้วยเพราะว่าหมักอยู่อยู่ใต้ต้นเลยนะคะ เป็นใบก้ามปูหมักธรรมชาติอยู่ใต้ต้นเลยนะคะ อันเนี้ยไม้สายประกวดสวนใหญ่ๆก็ใช้ดินแบบนี้น้องบอกเลยนะคะ ใช้ตัวเดียวกันเลยนะคะ กับที่สวนนะนะ เราจะใช้แบบเดียวกันกับสวนใหญ่ๆเลยนะคะ พี่ๆแต่เอามาแบ่งให้ในราคาเบาๆนะ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับดินปลูกนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะ กระโจมอบบอนสีค่ะ หนึ่งเซตแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น หนึ่งถึงสาม ชุดแรกค่าส่งห้าสิบห้าบาท ชุดที่สี่ขึ้นไปบวกค่าส่งเพิ่มแค่ชุดละห้าบาทเท่านั้น ถ้าเก็บปลายทางน้องขอบวกค่าบริการเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ พี่ๆจะได้กะละมังนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่สิบเซนหนึ่งใบนะคะ โครงกลมหนึ่งเส้น แล้วก็โครงสูงเนี่ยสองเส้นนะคะ เคเบิลไทเอาไปให้ด้วยนะคะ ให้พี่ๆไปประกอบไปรัดเอานะ ใช้งานง่ายมากไม่ยุ่งยากนะคะ มีคลิปแนะนำมีคลิปวิธีการประกอบให้อยู่นะคะ ถ้าประกอบไม่ได้นะ แล้วก็ถุง สามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบ ทั้งเซตประกอบเสร็จในห้านาที เซตละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินหาซื้ออุปกรณ์เองนะคะนะ สนใจก็สั่งได้เลย ส่วนบอนสีพี่ๆดูแล้วถ้าชอบต้นไหนนะคะ โทรสั่งซื้อได้เบอร์เดิมเลยนะคะ จะเป็นดินนะคะ จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ หรือจะเป็นบอนสีกระโจมนะคะ โทรเบอร์เดียวกันเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งสำหรับบอนสีนะคะ อยู่ที่ หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางยังคงราคาเดิมให้นะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีทุกวัน เว้นวันเสาร์วันเดียววันไหนส่งไม่ได้ น้องจะแจ้งรอบส่งที่ชัดเจนให้ทราบนะคะ มาเปิดที่ต้นนี้เลยพี่ๆต้นนี้น้องขออนุญาตแจ้งแบบนี้ ด้วยความที่หน้าเขาอะไม่เหมือนตัวตัวไหนเลย <laughs> ไม่เหมือนตัวไหนเลยนะคะ พอเปิดมาเป็นสีนี้น้องงงไปหมดนะคะ ขออนุญาตขายเป็นในนามบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะแผลงมาจากตัวไหนตัวหนึ่งในสวนหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะพี่ๆแล้วไม่ได้ปักชื่อไว้นะคะ มันก็เลยไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่ และพอเป็นยิ่งฤดูหนาวปุ๊บ อากาศเย็น ไม้เปลี่ยนสีทำงงไปหมด <laughs> ทำงงไปหมดเลยนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางหกเป็นบอนใบยาวค่ะ พี่ๆให้ดูสังเกตก่อนเนี่ย อันนี้คือใบเก่าๆที่เขาขึ้นมา แต่อยู่ดีๆเนี่ย เปิดใบใหม่มาเป็นแบบเนี้ย น้องก็ไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะคะ เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อแทนละกันเนาะ ต้นสูงประมาณโดยประมาณ คือเกินสามสิบเซนแน่นอนนะคะ ที่แน่ๆนะคะ ความสูงรวมกระถางเนี่ยเกินสามสิบเซนแน่นอนนะคะ น้องให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนรวมกระถางด้วยนะคะ ต้นนี้น้องให้ที่สองร้อยบาทพอ นะ หน้าสวยๆ ต้นโตๆ น้องให้ที่สองร้อยบาทพอค่ะ แจ้งน้องว่าบอนเก่าไม่ทราบชื่อละกันนะคะ นี่ค่ะ เศรษฐีอ่างทองพี่ๆ มันเป็นบอนใบกลม ไม้ทรงคอมแพคไม่ใหญ่มากนะคะ เอาจริงๆ ถ้าเปิดมันมันจะเป็นเหมือนบอน เหมือนเจ้าปอแก้วอะ ใช่ไหมมันจะเปลอะๆนะคะ แล้วก็ป้ายด้วยนะคะ เนี่ยมันอะไรปะมันจะเปิดเปิดเปิดป้ายๆแบบนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ แล้วก็มีกัดชมพูที่กลางใบกัดเม็ดแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่ากระถางนี้พิเศษตรงนี้มีสองต้นในกระถางค่ะพี่ๆสองต้นใบในกระถางแล้วก็ใบดกๆเลย นี่มันมีแค่สองต้นนะ ใบมีตำหนินิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะ แล้วกำลังทรงสวยไม้ยังมีจำนวนน้อยบางคนแทบจะไม่รู้จักต้นนี้นะว่ามีต้นนี้ด้วยนะคะ เศรษฐีอ่างทองกระถางนี้สองต้นในกระถางต้นโตๆล้นกระถางเลย up size ลงหกได้แล้ว เพราะว่าต้นนี้อยู่ในกระถางห้าหรือจะไปลงแปดเลยก็ได้ เพราะว่าน้องมีสองต้นนะคะ น้องให้ราคาเบาๆเอาไปที่ เอาวันนี้ให้สองร้อยสามสิบบาทพอ วันนี้ให้สองร้อยสามสิบบาทสองต้นในกระถางไซส์นี้ ไซส์นี้ตกต้นเท่าไหร่ร้อยสิบกว่าบาท อืมเนาะราคาเบาๆ พี่ๆ เอาไปเก็บเหอะเนี่ย มันยังไม่ค่อยมีจำนวน บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีบอนชื่อนี้เนาะโดยมากก็รู้จักแต่เศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีเมืองชล อันนี้คือเศรษฐีอ่างทองค่ะพี่ๆนะ สวยมากจ้ะ ต้นนี้ค่ะ อมตะนิรันดร์การอุสามณี พี่ๆเริ่มกัดสีแล้ว วันนี้ให้ราคาเบาหวิวเลย กระถางห้าต้นโตๆไม่ใช่ต้นเล็กนะ แล้วก็เริ่มกัดสีแล้วด้วยน้องให้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบบาท ราคาดีมาก วันนี้เอาจริงๆ วันนี้แบบว่าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปเนาะ เพราะว่าต้องการใช้พื้นที่และไม้เล็กกำลังจะทยอยเข้าตู้เยอะนะคะ ต้องพยายามเคลียร์ไม้กระถางใหญ่ออกทั้งแม่พันธุ์ทั้งไม้ฟอร์มกระถางห้ากระถางหกนะคะ เริ่มเคลียร์แล้ว เอาจริงๆน้องบอกเลยว่าคลิปเนี้ยถูกกว่าทุกคลิป พี่อาจจะเคยได้อุสามณีไซส์นี้ไปสามร้อย สามร้อยกว่า วันนี้ก็เหลือแค่สอง เท่าไหร่นะเมื่อกี้บอกไปสองร้อยเจ็ดสิบอืม ถูกมาก แล้วต้นโตๆแล้วเริ่มกัดสีแล้วอะไม่ต้องไปลุ้นสีให้เหนื่อยนะ เลี้ยงอีกไม่เท่าไหร่ก็ออกสีแล้วอะค่ะ เนาะ กระถางหกต้นโตๆสูงรวมกระถางเนี่ย อยู่เกินสามสิบเซนแล้ว เอาไปเลยสองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ ทระรังสรรค์ อินทรรังสรรค์ต้นนี้ ต้นโตๆนะ พี่ๆ ดูก่อน ดูสีใบก่อน อันนี้ดู เห็นปะ เปิดหน้ามาสีสวยแล้วนะ กระถางห้า ต้นโต ความสูงรวมกระถางสามสิบเซน อ่ะ ต้นไหนต้นนั้น เนี่ย
อันนี้มันจะเป็นตับสะพาน
ใช่ อาจำไม่ได้ ป้อม ป้อมอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
อ๋อป้อมอินทรรังสรรค์
อืม ใช่ เอาไปร้อยห้าสิบ ไม่พูดเยอะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยเลยนะ อินทรารังสรรค์นะคะ ให้ไปร้อยห้าสิบบาทพอจ้ะ เอาจตุรพักษ์ต้นนี้ค่ะ แม่เจ้า แม่เจ้า ดูขนาดใบก่อนนะ อ่ะนี่ ดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือก่อน แล้วไม่ต้องพูดถึงกระถางห้า สูงหกสิบเซน แค่เข่าอะ ถ้าแค่เลยเข่าผู้ชายอีก เลยเข่าผู้ชายอีกนะคะ แล้วดูหน้าเปิดมาสวยอย่างเงี้ย น้องไม่แน่ใจว่ามันจะจะ
ไหนเนี่ยแบบมันจะเปิดป้ายเนี่ย
อันนี้เหมือนจะกัดป้ายเหมือนคล้ายๆเบญจกาย
ชุดนี้มันจะป้าย อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม มันจะมีเม็ดแดงปลายๆปื้นปื้นปื้นขึ้น ขึ้นปื้นปื้นมาด้วย คือจตุรพักษ์มีหลายหน้าพี่ๆ แต่หน้าเนี้ยก็น่าเป็นอีกหน้าหนึ่งที่น่าเก็บนะ เนี่ยมันขึ้นลายมาแล้วสวยเพราะว่ามันเปิดหน้ายากเหมือนกัน
มันเปิดยากเป็นต้นชุดนี้
แต่มีหลายหน้านะ ผ่ามาต้นเดียวก็ได้หลายหน้าเหมือนกันพี่ๆ แล้วต้นนี้ต้นใหญ่ เหมือนคลิปก่อนให้ไปเท่าไหร่สองห้าป่ะ
อืม
คลิปนี้ให้สองสี่ ถูกกว่าสิบบาทนะอ่ะก็ถูกกว่านะ ใครได้ไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าน้องนะ
ไม่พร้อมผ่านะ
ใช่ อีกเล็กอีกนิดนึงทำจำนวนได้แล้วนะจ๊ะ เอาไปเลยต้นใหญ่ๆเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทไซส์เบลอไปเลยค่ะ พี่ๆเท้าจตุรพักษ์ค่ะ เศรษฐีสุพรรณสวยจึ้งมีสองต้นในกระถาง ไม้ยุบแล้วงอกใหม่นะคะ พี่ๆมันถึงได้มาได้สวยขนาดนี้นะคะ คือยุบ น่าจะมีหัวแน่นอนนะคะ ยุบแล้วงอกใหม่ถึงได้มาแบบนี้ สีเปิดมาแบบจึ้งๆพร้อมต้นลูกหนึ่งต้น แล้วดูใบใหม่ก่อน เศรษฐีสุพรรณอ๋อเมื่อกี้มีเศรษฐีอ่างทองเราลืมได้ไง เมื่อกี้มีเศรษฐีอ่างทองวันนี้มีเศรษฐีสุพรรณร้อยห้าสิบป่ะสองต้นในกระถางนะ แล้วต้นใหญ่ๆเนี่ยล้นกระถางห้าแล้ว ดูขนาดใบก่อนอะเทียบขนาดใบกับฝ่ามือก่อนเด้อไม่ใช่ต้นเล็กนะคะ ไม้มีหัวยุบแล้วงอกใหม่ แล้วมีสองต้นในกระถางเศรษฐีสุพรรณร้อยห้าสิบค่ะ กระถางห้า อ่ะ มา อ่าพรพระศิวะค่ะพี่พี่บอลกาบกระถางสี่พรพระศิวะกระถางสี่แต่ดูก่อนนะกาบแข้งไม่มีหลุดร้อยห้าสิบบาท อ่ะ อันนี้ เท้า
ตัดจะรู้
เท้าสัตตลุง เท้าสัตตลุงวันนั้นขายไปเท่าไหร่ จำไม่ได้ ร้อยแปดสิบแปดคลิปนี้ กระถางห้า เท้าสัตตลุงกระสีแล้วนะ ดูก่อนเด้อ ดูก่อน กระสีแล้วนะคะ เท้าสัตตลุง ร้อยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ
ร้อยแปดสี่
ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ เท้าสัตตลุง ร้อยแปดสิบ เท้าสัตตลุง ร้อยแปดสิบ อ่ะ มาต่อเลยค่ะ ไอ้แม่ลูกกระต่าย <laughs> ตกใจ อ่ะ มา ต้นนี้อะไรนะ
เอียงดิวางให้มันเอียงดิ
เยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันป้ายสวยๆเลย คลิปนี้เอาไป
ไปฉันคนขายแพงงั้น
เท่าไหร่
สองสาม
อ่ะ สอง สองร้อยสามสิบบาท เยี่ยมตะวันนะคะ พี่ๆบอนป้ายเด้อ บอนป้ายยังจำนวนแบบว่า เอาจริงๆ ไม่ใช่ว่าจำนวนน้อยหรอก แต่ว่าพี่ๆหาในตลาดทั่วไปมันไม่ค่อยมี
ตรงนี้ทำยากนะ
เพราะว่ามันทำยาก
ตรงนี้ทำยาก
แต่อันนี้คือป้ายสวยมากเลยต้นเนี้ย เนี่ยได้ต้นสวยๆด้วย แล้วราคาดีมาก กระถางห้า อัพไซส์ลงหกได้แล้วนะ หรือจะตัดใจไปแปดก็ได้ แต่จริงๆไม่ต้องอะ เอาแค่แค่หกก็พอ สองร้อยสามสิบบาทค่ะ ป่ะ สองร้อยสามสิบ ปิดท้ายที่ต้นนี้ ต้นนี้เคยขายเท่าไหร่ ชามพูวราช ขออีกทีหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบใช่ไหม
นี่สามห้าแล้ว
ไม่ค่ะ สามร้อยถ้วน สามมาอ่าชามพูวราชเคยขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาท ด้วยความที่ยังไม่ค่อยไม้ยังแบบ จำนวนยังน้อยอยู่อะเนาะ สามห้าก็ไม่ขายเอาไปสามร้อยถ้วน ไซส์นี้เลยแล้วดูเปิดหน้าสวยมาก พี่ๆดูก่อนนะ ต้นสูงเท่าเข่าเลยนะคะ อยู่ในกระถางห้า ต้นนี้ up size ลงแปดได้แล้ว ยิ่งถ้าเอาไปทำฟอร์มกอนะ ใครอยากได้สักสองต้นไปทำฟอร์มกอบอกน้องนะคะ ราคาดีมากคลิปนี้บอกเลย น้องให้สามร้อยบาท พี่ๆดูขนาดใบก่อน เอายังไงดีให้เห็นว่าใบมันยาวขนาดไหน เพราะด้วยความ <laughs> ยังจะยกตั้งเพื่อ <laughs> ใบยังจะยกตั้งอ่ะ เราก็พยายามใช่เขาเป็นทรงใบอย่างนี้เองเนี่ย
ที่ตอนของเขายังงามมาก
แต่ว่าต้นนี้เปิดป้ายมาสวยเลยนะ สวยมากนะคะ ใบยาวใบริ้วเรียวเลยนะคะ สวยเลยชามภูวราชต้นนี้เนี่ย น้องให้ที่สามร้อยบาท ปกติขายอยู่สามเก้าเด้อ นี่อ่ะดูเทียบขนาดใบกับฝ่ามือก็ได้นี่เห็นไหม ยาวเฟื้อยนะคะ เอาไปสามร้อยบาทพอนะคะ พี่บี้สนใจต้นไหนโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะนะคะ โทรได้ add ไลน์ได้สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะ ค่าส่งบอนสีเหมาจ่าย หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่มทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยทั้งหมดนะคะ ส่วนดินหมักธรรมชาตินะคะ ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้ตรงนี้ ขายเป็นเซตเซตละ ห้า กิโลค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่โอนเงิน สำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ น้องให้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ต่อเซตนะ บรรจุ ห้า กิโลโดยประมาณนะคะ พี่ๆบรรจุไปให้ ห้า กิโลโดยประมาณนะ นี่เลยนะคะ ดู คือดินพร้อมใช้มาก พร้อมใช้จริงๆ คือเอาไปถึงพี่ๆใช้ได้เลย ไม่ต้องไปหมัก ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ไม่ต้องไปผสมอะไรอีกนะ ไม่ต้องไปผสมอะไรอีก มูลไส้เดือนอย่าไปใส่นะจ๊ะ มูลไส้เดือนอย่าใส่กับบอนสีนะ มูลมูลไส้เดือนมันมีขี้มีไข่ไส้เดือนมันกินรากบอนนะจ๊ะ มันกินรากบอนนะ มันกินรากบอนนะคะแนะนำว่าอย่าใส่มูลไส้เดือนกับบอนสีนะคะ อันนี้คือเป็นเราเรามีประสบการณ์มาแล้ว <laughs> เราก็ว่าเอ๊ะทำไมบอนเราไม่โต อ๋อไส้เดือนอยู่ในดินจ้ะ เพราะเราใช้มูลไส้เดือนตอนที่ปลูกใหม่ๆเลยเนาะ ความรู้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็แนะนำนะคะ เรามีประสบการณ์แล้วก็แนะนำพี่ๆได้นะคะ หนึ่ง อ่า เซตนะคะ หนึ่งเซต ห้ากิโลโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่โอนเงิน แล้วก็ลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ บรรจุแพ็ค อ่า บรรจุแพ็คละ ห้ากิโลให้เลยนะคะ ส่วนกระโจมอบบอนสีเซตละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ พี่ๆครบเซตเลยนะ เอาไปประกอบเองได้เลยภายใน ห้า นาทีใช้งานง่าย กันลมกันแมลง พักฟื้นไม้ได้ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีอย่างเดียวนะคะ ใช้พื้นที่น้อยมากนะ พื้นที่ข้างล่างไม่มีแขวนได้เลยค่ะนะคะ ดูรีวิวหน้าโพสต์ในหน้าช่องน้องได้นะคะ ค่าส่ง หนึ่งถึงสาม เซตแรก ห้าสิบห้า บาท เซตที่สี่ขึ้นไปบวกเพิ่มเซตละ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่าบริการที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ไม่ได้บวกเยอะเนาะ เพราะว่าน้องโดน หักเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ร้อยละสามนะ ถ้าจำไม่ผิดหรือว่าเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนะคะ เจ็บเจ็บเหมือนกัน <laughs> เจ็บตรงนี้เหมือนกันนะ สำหรับบอนสีนี่คือยังตอนนี้ยังแบกรับค่าบริการตรงนี้ได้อยู่ ก็เลยไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะคะสำหรับบอนสีนะ ถ้าเก็บปลายทางก็ยังคิดเท่าเดิมนะคะ หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ พี่ๆสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนไม่ว่าจะเป็นบอนสีดินใบก้ามปูปลูกหรือว่าอ่าดินปลูกใบก้ามปู <laughs> ดินใบก้ามปูปลูกแล้วก็กระโจมกระโจมอบบอนสีนะคะ โทรสั่งซื้อน้องได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปกับดินดีๆตัวนี้ค่ะ อย่าลืมนะว่าดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เอาไปปลูกตัวอื่นก็ได้นะ ไม้ใบก็ใช้ได้ดีเลยนะคะ ไปผสมกับ อ่าอะไรนะ อะไรนะ อะไรมะพร้าวนะ <laughs> กับมะพร้าว เนาะใช่ไหม สำหรับพวกไม้ใบนะ ใช้ผสมกับกาบมะพร้าวนี่ดีเลยนะคะ ดินโปร่งมากๆนะ ใช้ดีเลยแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีอย่างเดียวนะคะ สนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้เลยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ สวัสดีค่ะ